ว่าเห็นป่ะ สีเขียวคือโทรออกสีแดงคือโทรเข้าแสดงว่าเคอร์บี้โทรมา ตอนที่ผมคุยกับเบลมันก็เลยชนกันทำให้สายหลุด
ฮัลโหล
ว่าไงว่าไงเมื่อกี้สายหลุดใช่ไหม
ใช่อยู่สภาเนี่ย
ข้างในสภาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวเหรอมันมีคนในสภาด้วยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาจะประชุมกัน
อ้าวเหรอ
เมจิเรียกประชุมจะให้ช็อปคุยให้หน่อยอ่ะเพราะว่ามันมีหลายปัญหามากเลยอ่ะ
<laughs> เอาแล้ว
หัวเราะอะไร
เปล่า
มาเร็ว
มาเลยมาเลยก็อยู่ในสภาเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย
ไหนอ่ะนี่ไงอยู่เนี่ย ไม่เห็นเหรอ
ไหนอะ
ลองใช้ใจมองดิอย่าใช้ตามอง
อ่าอย่าติดตลก แค่นี้แหละ กูมาถึงคนแรก กูมาถึงคนแรกนะเอาจริงอะ
เห็นไหมพอถ้าสมมติว่าใช้ใจมองก็มาเลยเห็นปะ โอ้
ใช้ตีนมองเมื่อกี้
ว่าไงนะ
สวัสดีค่ะคุณ
<laughs> เปล่าครับเปล่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โห
สวัสดีฮะผมเขียวชื่ออะไรฮะโลแกนปะ
หาย หายหายไปหลายวันเลยนะช็อป
โลแกนค่ะ
อ๋อเอ็กเป็นไงบ้างครับ
ก็สบายดีค่ะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ครับ
หายไปหลายวันเลยนะ
หายไปไหน
หึ
หายไปไหนก็ไม่ได้หายไปไหนก็ไม่สบายไง จะให้หายไปไหนอะ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะดีขึ้นปะ
<laughs> ตอนนี้เหรอคือ ก็ กินยาเยอะมันน่าจะเมายาอาจจะพูดผิดพูดถูกอ่ะเพราะอัดยาไปเยอะอุ๊ย ไม่ได้อาบน้ำมา3 วันแล้วนะ
เดี๋ยวเราก็
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมจิก
แปลกๆเลย เนี่ยเมจิคุยกับช็อปไปก่อนก็ได้ไอหัวข้อเด่นๆที่เราต้องการอ่ะเดี๋ยวให้ช็อปคุย
ใช่ค่ะ คือตอนนี้อ่ะ